น้องบิ๊กสวัสดีครับ อะไรนะ
สวัสดี
ทำไมทำงี้อ่ะ นี่
เมื่อคืนเธอทำอะไรฉัน
ใครทำน้องบิ๊กแล้วทำพี่
อืม
เดี๋ยวจะโดนลิ้นจุกปาก ลิ้นจุกปากเดี๋ยว
สมหน้า ลิ้นจุกปากอ่ะ นึกว่าจะตายแล้วเถอะ
นี่ อันนี้เป็นน้ำยำยกร้านแล้วก็อะไรนะ
ยกร้านกับแซลมอนค่ะ
ยกร้านกับแซลมอนนะครับ นี่โอ้ยลูกค้าเต็มหลังร้านเลยนะ อันนี้ถ่ายติดคือว่าขออนุญาตทุกคนแล้วนะครับ ทุกคนอนุญาตให้เราถ่ายติดไม่เป็นไรนะ ลูกค้าจกกีน่ารักทุกคนเลยเนาะเนาะเจ๊กีเนาะ
น่ารักค่ะ
น่ารักนะ เจ๊กียิ่งน่ารักษานะ
เอาโตมันคือเพ่หญิง มันลอยบ่
นี่เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะครับ นี่
บ่แม่นแนวแล้ว
พับลงไป
มื่อนี้ผมฉันมัน
นี่ แซลมอน
เป็นเครื่องเครื่องอย่างไรบ่จ๊ะ
อันนี้เป็นจกกียกร้านนะนี่นะ วัตถุดิบก็จะสิบสามอย่างเหมือนเดิมนะน้องบีนเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยวันนี้มาพูดเพราะด้วย
เอาจะให้ด่าไหม
ไม่ต้อง
พูดพอก็ว่า
<laughs> นี่จะเป็นปลาหมึกชิ้นโตๆนะ
พอด่าก็ทัวร์ก็ลงจาน
เป็นหอยแครงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
เรียกมาเนี่ย
ไข่ปลาริเซียว ตามด้วยไข่ปูนะตักกันแบบ ไม่ยั้งนะ
อยากนำ
ตามด้วยไข่ปลาหมึกนะ
หอยแครงอ่ะอยากนำเสนอมากย้ายใหญ่ใครมากินโคตรคุ้มเลย
ช่วงนี้หอยใหญ่มากนะ
หอยใหญ่
สดด้วยนะ นี่มาถึงนี้ต่อนะ
ปูมาค่ะวันนี้มีไข่ด้วยนะ
ปูม้าไข่เยิ้มซูมหน่อยซูมหน่อยไข่เยิ้มๆเลยนี่
อย่าซูมเยอะเดี๋ยวโดนแมลงวัน
อืม <laughs> ขายของสดครับ มันก็ต้องมีเป็นของธรรมดานะครับ ตามด้วยหมูยอนะนี่จกกียกร้านเปิด เปิดซิงบินแรกเลยนะ มาเจอนะ
หลายบินแล้วค่ะ
พี่พูดถึงพี่เพิ่งมาเจอ เปิดคลิปมาเจอเลย โอ้โหจุกๆนะ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย นี่ อืม
ช่วงนี้ถ้าไม่เห็นไข่แมงดาไม่ต้องแปลกใจนะคะงด
ทำไมเหรอ
เหนียวเหมือนตังมี
อะไรคือเหนียว
เคี้ยวไปนึกว่าฟันจะหลุดเถอะ
ไข่เหรอไข่มันไม่ดีนะ
ไข่
ไข่ชั่วก็ไม่เอามาขายนะครับ ไม่เคยเรียกไข่ชายชั่วแล้วเนาะ
ไข่ไข่ชั่ว
อืม ไปแล้วนะ อืม
แล้วลูกติดเลย
นี่น้องโอ๊ตก็เป็นคนแพ็คอยู่ด้านข้างนะ น้องโอ๊ตสวัสดีครับ อุ้ยเสียงนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
อยากพากมวย
อันนี้ก็ อันนี้จะเป็นยำแซลมอนนะครับ นี่ อุ้ยร้อนมากเลย
ร้อน
<coughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลูกค้ามาเต็มหลังร้านเลย ฮะ
มหาอำนาจของกี
อะไรนะ
มหาอำนาจของกี
มหาอำนาจกีนะ
เออ
กีใหญ่กียาวก็ธรรมดานะ
ไปขอทิชชู่หน่อยนะคะ
พี่เมียพี่ลุง
ดี
ด้วยนะวัด
ดูแมลงวันด้วยนะลูก
อืม เพิ่งออกจากห้องแอร์มา <laughs> ก็เลยเป็นงี้
เป็นอะไร
ซูมใกล้ๆยังไม่เสร็จนะมีอีกนะนี่ ซอยไม่ยั้งนะ
เอาเจาะไอ้เจ๊
อืม
หน่อยทอนอแตดโอ้พูดผิดตัดออก
อืม <laughs> คลิปไหลๆลื่นๆชอบจริงๆเลย
บิน เป็ดกลางแยกน้ำไหมคะของคุณของคุณป้อม แม่นบวะ ป้อมเนาะป้อม
พญาสี่ไข่ครับนี่ นี่เอาลงครกไปอีกแล้วนี่ เบื่อหน้าจิกกีนะเอาลงครกดีกว่า อือหือลีลาการตำไม่ธรรมดา
มืออาชีพ
ฮะ เรื่องตำขอให้บอก
ใช่แล้ว
อือหือดูนี่ลีลาการตำนะ
โทรศัพท์แหม ลบแน่ มันโดนน้ำ
โดนน้ำธรรมดาไม่เป็นไรนะนี่โดนน้ำตาลนี่
เหนียวตุ้ยเลยนะ
<laughs> นี่
ปกติปกติโดนพริกโดน มะนาวก็พอทนแล้ว อย่างนะ
นี่น้ำปลาร้าประชาแตก
แยกค่ะ แยกไว้ก่อน
ชิมชิมชิม ดูหน้าดูหน้าอืมวันนี้นางมาชุดสวยมาก บนอะไรอ่ะ
ลงคาถา
อ๋อ
ลูกค้าหนูน่ารักนะรอแบบเงียบมาก
ใช่ ไม่กระตกกระตากเลยนะ
<laughs> นึกว่าไม่มีคน
<laughs>
แต่จริงๆคนเยอะนะวันนี้ ต้มไข่แบบแตกในปาก
ปอกแป๊กปอกแป๊กเลยเหรอ
แตกใน ใช่ต้มไข่แบบแตกใน
อุ้ยเข้าไปในปากแตกเลย
แตกปุกปะ
โอ้ย
ใครไม่เคยโดนแตกในมากินร้านเจได้นะคะ
รับรองว่าแตกในปากแน่นอน
แตกในปาก
อืมจุกๆเลยนะครับ
ไปลูกไป ต่อไปของคุณกวาง ใส่ปนกัน
คุณบอมได้แล้วครับ
คุณบอมครับ
ใส่ปนกัน ไม่ลา กุ้งสุกกับไข่ปูปนกัน
สองร้อย ช่วงนี้จะเป็นสามไข่ก่อนนะครับพอดีว่าไข่แมงดาจะหมดแล้วพอดีไข่มันไม่ดีเลยครับไม่ได้ทางร้านขอบคุณมากครับ ร้อยอ่ะ
พี่คะวันนี้มีแซลมอนไหมคะ
มีครับ
มีค่ะ
ถ้าเกิดหนูสั่งเกาเหลาทะเลเพิ่มแซลมอนได้ไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เกาเหลาทะเลไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ต้องเหลาทะเล
เหลาทะเล
เออ เกาเหลาทะเล
แซลมอน
ทะแม่งทะแม่งนะเกาเหลาทะเล
เกาเหลาทะเลเนาะ
แซวลูกค้า
สอง เพิ่มแซลมอน
แซลมอนสอง
ได้
ได้ค่ะ
เอาเผ็ดน้อย
เหมือนลูกค้าท่านเมื่อกี้นะสั่งจะสั่งนะ
กล่องละสามร้อยนะคร
ยักครกมีไหมคะ
บ เผ็ดน้อยปลาร้า
พี่หนุ่มเลยบอกยกครกกลับบ้านไปเลยเหรอ
ครับผม
หัวเราะ
เอาผู้ชายหล่อๆไปหมดแล้วหรอ เขาไปหมดแล้ว ฉันนี่อยู่เนาะ
หิวอะไรเหรอ
อยู่ผู้ชาย วันนี้จริงๆมาช้าอยู่นะหน่อยหนึ่ง
ใช่ไหม
หนูจอดรถคุยกับผู้ชายอยู่บนสะพาน
เหรอ
ใช่
รู้จักกันเหรอ
ไม่รู้จักหรอก เห็นเขาหล่อก็เลยจอด
พอเห็นเขาก็เลยจอด
ใช่
แล้วเขาคุยด้วยไหมล่ะ
คุยด้วย
เหรอ ความสวยเป็นเหตุสังเกตได้
อืม โบกกลางทาง
แล้วเขาว่าไงมั่ง
น่ารักจังเจ๊
เหรอ
อืม
นี่
เจ๊ก็บอกได้ได้คุยกันแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้นัดกันหรือเปล่าล่ะ
ฮะ
ได้นัดกันหรือเปล่า
นัดอะไร
นัดกับผู้ชาย
นัดเยเยมวาลกุเหรอ
อ่า
ไม่
<laughs> เป็นไง แซ่บเบอร์
ไปลูก
นี่ต่อด้วยไม่ปลาร้าเหรอ
ไม่ปลาร้าค่ะ
เดี๋ยวพี่หนุ่มย้ายไปฝั่งนู้นนะ ร้อน นี่อันนี้เป็นแบบไม่ปลาร้านะครับ โอ้เปิดครกแรกเลยไม่ปลาร้า
หลายบินอยู่นะเนี่ย
วันนี้โดนลุมตั้งแต่เปิดร้านเลยเหรอเจ๊
ใช่ค่ะ
โดนลุมโซมเหรอ
โดนลุม
อืม มันยั่วเพศจริงๆนะ
ก็แบบเยเย่มาลุกบ รู้จักไหม
ไม่รู้
เยเย่มาลุกบ
ไม่รู้ แต่พี่หนุ่มไม่ไปด้วยนะ
พี่จะไปไหนก่อนอันดับแรก
ฮะ
พี่หนุ่มนี่ควรเข้าวัดทำบุญได้แล้ว
โอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวประชาแตก
ทุกวันนี้ก็แตกแล้วนะ
<laughs>
ไม่ต้องสงสัยนะว่าเราคุยกันอะไรแบบนี้
อืม เป็นไงครับอืมดูทำหน้า
กินกวางอ่ะ
เป็นไงหนู
ไม่เสร็จ มันก็อร่อยดีนะ
อืม แต่อร่อยจริงนะไม่ปลาร้าวันนั้นพี่หนุ่มลองแล้ว แต่พี่หนุ่มชอบแบบปลาร้ามากกว่านะ มันจะได้ความนัวเข้าไปนะ
อืมนัวลึก
นัวลึก
ทั้งนัวทั้งเค็ม
ใช่เหรอ จริงเหรอ
มีอะไรนะของพี่แก
กุ้งสุกไข่ปู แล้วก็สามไข่
อันนี้มันตั้งเมเลย
ไข่แมงดาวัตถุดิบไม่ดีไม่เอามาใช้นะครับ อย่างที่บอกนะ ถ้าวัตถุดิบมีปัญหามาแจ้งทางร้านได้นะ
ได้หมด
เจ๊กี้เคม
เกม อะไรบงอะไรบูดจิกีบูดได้หมด
กีบูดก็เคมเหรอ
แต่ส่วนมากเราจะมีปัญหาอ่าด้านอื่นไม่มีปัญหาหรอกเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับของสดแบบปูม้าอะไรทำนองนี้มากกว่า
ใครใคร อืม นี่ไปแล้ว
ใช่ ต่อไปอะไรนะไข่ปูกับกุ้งสุกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมาดูไข่ปูกับกุ้งสุกนะ
น้องเมย์มาไหมวันนี้
น่าจะมานะ
มาช้าอดนะน้องเมย์
หมดนะจ๊ะ นี่กุ้งสุก อืม ตัวใหญ่ๆเลย น้องเบส เดี๋ยวดูใส่ไข่แมงดาทับเข้าไปนะ
ไข่ปู
เออ ไข่ปู ไข่ปู พี่หนุ่มพูดผิด
แนะโดนเลย
นี่ จนเกือบไม่เห็นปูเห็นไหมนี่
ไม่เห็นปูโดนกบ
ไปน้องโอ๊ตแพ็คส่ง ต่อด้วย
ต่อไปเป็นอ่าเราพญาสีไข่เผ็ดกลาง
เราพญาสี่ไข่เผ็ดกลาง ตอนนี้แจ้งให้ทราบนะ ตอนนี้มีแค่
สามไข่
สามไข่นะครับ ไข่แมงดาช่วงนี้ไม่ดีนะ
ไม่ดีค่ะไม่เลิศ
น้องบีทแมวมาใช้นะครับ
อืมทำไมไม่ไปอยู่มุมนู้น
ตรงนี้มันชัดเห็นไหม
ค่อยเติมก็ได้เธอ ยังยัง
เติมอะไรเหรอ
ยังได้อยู่
เติมอะไร
เติมของเฉยๆไม่เป็นไร
ตามด้วยน้ำตาลน้ำตาลปั่นจึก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 นะ
ปั่นจึกจึกจึก
อืม
เมื่อวานไม่จึกและน้องน็อก
ทำไม
ปั่นรุนแรงเกิน
เครื่องตายเลย
เครื่องตาย
ไหนปั่นน้ำตาลเนี่ยนะ แล้ววันนี้ทำไงเอาไปเคี่ยวเหรอ
เมื่อวาน ไม่เกี่ยวก็อันนั้นแหละมันกลับมาใช้ได้ไงมันร้อน
อ๋อมันนอกเฉยๆนี่ เอาลูกพกไปเลย
มันน็อกมันยังไม่เจ๊ง
หืมหอมปลาร้า
ลูกค้าหนูนะ Come on baby เกิดเป็นตาย่านเถอะยาย
เข้ามาน่ากลัว
เออ
เอามาแน่
กล่องใหญ่ลูกสาว
จะว่าเอากลับไปที่เดิมไหม เออ
ทำไมอ่ะ
ยางอ้อมกันอยู่ได้
<laughs> ยำอะไรดีครับหนูว่าบินกระดาษให้ลูกค้าหน่อยลูก
นั่นนี่เลยค่ะ
นี่ครับ
ขออนุญาตค่ะ
เอาเลยครับตามสบายครับ นี่เป็นสามไข่นะ ไข่ปลาไข่ปู
ไข่ปูมีไหมกระเทย เติมไม่เจ้หน่อย
คนไหนเป็นกระเทยครับ
กระเทยทั้งหมดนี่แหละ
<laughs>
ไม่มีใครเป็นชายแท้
ยกหน่อยนะ
พี่หนุ่มเป็นไร
เคยเหมือนกัน
กระเทยเหมือนกันเหรอว้ายตัวแม่
วัน
<laughs>
วันนี้บ้านข้างๆนึกว่าเป็นอะไรกันเชียร์วอลเลย์บอลจะตบจะตีกันอยู่ได้
แล้วเป็นไงไทย
เฮ้
อุ้ย
โอ้เจอเบอร์หนึ่งของโลกก็ต้องแพ้เขาเก่ง อ่ะ
ครับ สักครู่นะ
เดี๋ยวมาดูยกร้านปลาร้า โอ้ยด้านด้านนี้ร้อนไม่ไหวไม่ไหว
จอยอีกสองบินจ้า
ของลูกค้าสองร้อยค่ะ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ครับผม
ใส่พริกยังเนาะ
ใส่แล้ว
เขาบอกเผ็ดๆแม่คนเนี้ย
เผ็ดที่ไหน อย่าหาแกงพี่
ครับผม
จริงของคนนั้นน่ะ
ช่วงนี้สามไข่ก่อนนะคะ
นี่ก็เผ็ดแล้วเนี่ย
เหรอ
ไข่แมงดาจะไม่มีนะ
เขาบอกเขาชอบกินรสจัดๆโอ้ยพริกกระโดดเนาะ
อืมใส่อีก มันไส้ มันไส้พี่นี่แหละ
ชื่ออะไรของคุณอะไรคุณจอยป่ะคุณอะไร
ไม่ใช่ เป็นไงล่ะ
สั่งหรือยังครับ ด้านนี้เลยครับ กระดาษปากกาครับ
เธอชอบมาแข่งลูกค้าเรา ได้ค่ะเธอลุกก่อนอ่ะอ่ะเก็บ เพื่อความสวยแป๊บนึงนะลูก
โอ้ยถ่ายรูปผมด้วย
อืมค่ะ
นี่ท่าถ่ายรูปเหรอ พี่หนุ่มนึกว่าอีแรงลงมา
วันนี้หนูไข่
ฮะ
ท้อง ฉันว่าฉันถูกลูกค้าสามีแท้ๆเราพยายนุ่มมันเลยบอกใส่พริกใส่อีกใส่อีกใส่อีก
ถ้าของเสื้อขาวอะใช่ เขาบอกเผ็ดๆแต่พี่หนุ่มบอยเขาสั่งกลาง
เขาบอกว่าเขาชอบรสจัดไม่ได้
เออ
รสจัดไม่ได้หมายความว่ารสเผ็ดนะ
ใช่ไหม ใช่เหรอน้องโอ๊ตพี่หนุ่มฟังผิดเหรอ
อยู่ซื่อๆเจ้า แป๊บนึงนะคะอาโอ๊ต อยู่ซื่อๆแน่อยู่เฉยๆเป็นหรือเปล่า ฮะ
ของลูกค้าปลาหมึกหนึ่งหอยแครงหนึ่งนะคะ
เจวีนนะคะ
นี่ เดี๋ยวเรา
ว่าอยู่ซื่อยี่หลีปะยังอันนี้
เดี๋ยวเรามาปิดท้าย
จกกียกร้าน
จกกียกร้านนะครับ
เออ
อยู่ไม่ได้แล้วนะเจ๊กีวีนแล้ว <laughs> รีบหนีก่อน นี่ อันนี้เป็นน้ำยำจกกียกร้านนะ
นะคะ แล้วสีเห็ดประเดียกใส่มือ
เอาเลยครับเดี๋ยวก็เอามาดูด
หนุ่มเมืองชลชาแนล
เอามาดูดเหมือนเดิม เพราะปลาร้าเขาแซ่บมาก พี่หนุ่มก็ไปจุ่มน้ำเลยล่ะ
ไม่มีน้ำเก็บน้ำลูก วิ่งลงน้ำทะเลไปเลย
เดี๋ยวมาดูจกกียกร้านเป็นเมนูสุดท้ายนะ
นี่เจ๊กี้ทำชิวๆนะ
ฮะ
ทำชิวมากวันนี้ไม่เร่งไม่รีบ
ใช่เหรอ
เราต้องมี บอกเลยพี่ไข่ที่หนูยังเอาไม่ออกมา นึกว่าไข่ไดโนเสาร์ไข่พญานาค
ไข่อะไรเหรอ
ไข่ปลานี่แหละลูกเท่านิ้วโป้ง
ยังมีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
มีใหญ่
เอาออกมายัง
ย่าง
วันนี้เอามาด้วย
เอามาด้วย
อืม
ปลาหมึกหนูมันเลิศนะเจ้
ใหญ่จริง ใหญ่จริง หอยก็ใหญ่ หมึกก็ใหญ่ ใหญ่ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ช่วงนี้ถ้าไม่เห็นแซลมอนไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเจ๊ใส่เจ๊เจ๊งแน่
เหรอ
อืม ทุกวันนี้ยังเจ๊งเลย
ก็จะมีหอยนางรม แทนไปไงครับโอ้ยปูไข่
ใช่
อ๋อ สักครู่นะคะ
นี่
ใครอยากกินกั้งไข่
ใครอยากกินกั้งไข่นะจิกกีถามนะครับ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
กั้งไข่แมงกะพรุน
กั้งไข่แมงกะพรุนนะ
หอยหวานอยากกินไหมคะ
หอยหวานหอยขมไหมคะ
หอยหวานหอยหวาน
หอยหวานนะ
เดี๋ยวเจ๊กีไปเบิกตู้ฟิตใหญ่ๆก่อนนะเจ๊กีจะสต็อก จะยำสารพัดยำ
อืม
ยำเอายำอ่า
ยำอเวจีไปเลย
ยำอเวจี
อืม นี่ โอ้โห จุกๆเลย โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ชนชาแนล
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะน้องพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ